บุรีรัมย์ 300%
นูรินรออยู่แล้ว
เฮ้ยมาแล้ว แต่ตรงนี้เดเทดเอาก่อน
บอกให้
อุ้ยแต่โดนเทคืน
นูรินเอาทูเคซี่ไปแล้วโยชินลีสวนมาครับนูรินน็อกดาวน์ลงไปเช่นกันครับ
โอ้บุรีรัมย์หวานเจี๊ยบเลย reset ขึ้นมาได้แล้วมาเคมหรือเปล่ามุมนี้ปูทิวเจ็บหนักหมูเตะซ้ำนูรินออกจากเกมไปก่อนครับ
เฮ้ย เอาแล้วดิไฟกันไปเลยครับพรุ่งนี้บุรีรัมย์รอเข้าหลังหรือเปล่า
บุรีรัมย์ขึ้นที่2ทันทีครับตอนนี้
โอ้มาแล้ว
แล้ว JKR ได้ระเบิดมาเป็นปู่ชิวครับ
แล้วเหมือนบุรีรัมย์จะเดินฝั่งเดเทนะตรงนี้น่าจะเห็นคิวฟีด
เอ้า
เฮ้ยแล้วไปโดนบูโซนะตรงนี้น่าจะ damage สุดท้ายหรือเปล่า
โอ้ยากเลยครับ Purple Mood และเช็คซิ่งครับไปยิงใส่แฟดน็อกดาวน์ลงไปแล้วตรงนี้สเปรย์ก่อนเลยครับเบลบอสเฮ้ย
เช็คซิ่ง เอาเพเลยเหรอ
เฮ้ยเวลมอส
เอาโคเนซี่น็อกดาวน์ลงไปเฉยเลย แล้วเช็คซิ่งเก็บแฟดก่อน
เอาเพ แล้วอันดับที่3 เป็นเดเทดเกมมิ่งไม่น่าพลาดแล้วหรือเปล่าครับบุรีรัมย์
โอ้โห ใช่ครับ
เนี่ยกินวงหมดเลยฮะ4คน
ยังไงนอด้า
ยังไงครับโน
โอ้โ
เขา
ด้า
ห
KKR ค่อยๆขยับเข้ากลางวงครับผมแล้วกำลังจะ reset ทางด้านของคอนเนซี่ขึ้นมาครับ โอ้ใกล้จะวง phase ที่ 9 แล้วฮะบุรีรัมย์เหมือนจะได้กลางมากกว่าแล้วตอนนี้
60 คะแนนของบุรีรัมย์ครับวันนี้2เกมของจริง
แล้วเฟส9แล้วครับ4-4 อย่างนี้ครับ Purple Mood กับบุรีรัมย์
แล้วเห็น แต่ยังไม่วัดนะตรงนี้
แล้วโนด้าตัดสินใจมาชิดหินก่อนครับโนด้า
เกาะแตกไปแล้วนะครับโนด้า ถ้าไปเล่นตัวที่1หรือว่าวัดกันจะๆจริงๆใน first shot เนี่ยโนด้าเสียเปรียบแล้วโคเน็กซี่จัดโยชิไปเลยครับมุมนี้อร่อยกว่าเยอะโอ้ผู้เล่นได้เปรียบผู้เล่นได้เปรียบครับไม่น่ายากครับบุรีรัมย์
โอ้โห ใช่ครับ โคเน็กซี่ครับ ใช้ AWM นะเมื่อสักครู่
คูณ3 เปอร์ริวมา
แล้วคูณ3 ยังไงสวปมาแล้วโนด้าไปเอาหมูสเตย์น้องดาวลงไปบนหลังคาอีกหนึ่งแล้วเขา reset กันขึ้นมามีสวนมาเหมือนกันนะจาก JKR
ใช่โอ้สเปย์มาตรงนี้โค
โอ้โห
โอ้โหคอนเนซี่
เน็กซี่เก็บอีกหนึ่งครับดูเอซี่ส่วนเอ็ดดี้ไป แล้วสุดท้ายเป็นโคเน็กซี่เก็บดูเกซี่สวนมาโยชิ1คน2-1 2-1โยชิทำยังไงโดนแฟดมา1ลูกนอนทันโยชิเก็บโคเน็กซี่ไปก่อนด้วยแกรเนตได้ยินเสียงเอ็มพีขวาไป
แล้วโยชิเจอก่อนเฮ้ย 1-1
เหลืออะไร300จะแตกเหรอ
เฮ้ย 300% เช็คซิ่งซิ่งมาเฮ้ย
เช็คซิ่งหัวใจได้เลยเฮ้ยโอ้
โยชิ
ย
โอ้ย
เพอร์พ
เพอร์เพ
purple mood
มูนีสปอร์ตครับผม
มูด
แตกเฉย
ของจริง 300% ของจานเฟรม
โอ้โหจังหวะเดินปิดสุดท้ายคือยังเหลือโย
กำแผงฤทธิ์แล้วไง
อาจจะเป็นทางด้านของ MS ชลบุรีนะเคาะมาไกลๆแล้วมุมนี้เห็นชัดเจนแล้วหมูสเต๊ะจัดให้ครับผมพอเซนน็อกดาวน์ไปแล้วเก็บงานเลยครับผม
เฮ้ย
มันจะแยกออกมา
เสียโยชิไปครับแต่ว่าได้คิวนี้มาครับผมเพอร์มูด
ครับ
โอ้ยต้นเกมมีกี่คิวแล้วเกมนาย
รู้ว่ามีปะทะ เหลือเชื่อฮะตรงนี้บอกให้
แต่คิวรวมตอนนี้ 11 คิวไปแล้วฮะเยลีน่า
ใช่ครับ บาคังจัดๆเลยครับ
แล้วคือวงดีดมาหาฝั่งเขาด้วยไงกลายเป็นว่าตอนนี้ Purple Mood ต้องเป็นทีมที่ออกแล้วฮะ
โอ้โห
ยังไงฮะอยู่ position นี้มายาวๆแล้วนี่ไงทูเคซี่ไปเปิดบานาน่าวันได้ก่อนครับมีโอกาสยังเล่นฝั่งนี้ได้อยู่นะ Purple Mood
ใช่ครับ
นี่ฮะเอลีน่า
ต้องตัดสินใจเดินแล้วนะทางด้าน Purple Mood ครับซีซี่อุ้ยแล้วทูเคซี่ครับเนตเอาบานาน่าวันออกจากเกมไปก่อนเลยครับเหลือจัดโมเมนต์คนเดียวครับ
ครับ
เป็น 1-2-2 เลยครับอย่างนี้ FW 1 คน Purple Mood 2 คน อีอารีนา2 คนเลยครับ
ครับ
Purple Mood ค่อยๆไหลมาครับ คนใกล้ๆกันหมดเลยครับ
ยังไงฮะตรงนี้ยังหาไม่เจอครับผมแต่ว่ารู้ตำแหน่งอยู่แล้วนะ
อืม
เขายังไม่เปิดจุดออกมาครับผม ขอใส่ตัวรถไปแล้วเดินเข้ามาลาก
โอ้โฮ
ลูเกซี่เอาได้ฮะตรงนี้ทางด้าน FW จบอันดับที่3ไปครับผมเกมนี้
ใช่ครับเหลือเป็น2-2เลยครับวัดคมดูจากมุมแล้ว ใครได้เปรียบกว่าครับ
อย่าบอกนะเอียรีน่าถ้าได้ไก่แซงเลยนะครับ
เฮ้ย
โอ้โห
บุรีรัมย์
ได้คิวเพิ่มอีก2
โอ้แล้วเกม
แทงเลย
แต่ถ้าวงที่ 8เนี่ย
นี้เขาลั่นด้วย
ไปถึงวงที่9ยังไงเอียรีน่ากลางกว่านะครับแล้วเพิ่มมูต้องข้ามถนน
อืม
ครับ โอ้ดูครับ player cam ตอนนี้โยชิ ละเอียดยิบตอนนี้
ใช่ครับ
ดูวินาที
พี่บอกขวามือขวามือ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่านปากมาเลยเหรอ
อ่านบอก
เฮ้ย
สโมกขวา
คนนี้อ่านเก่งนะแล้วนี่ไงทูเคซี่เอาให้
และนี่ไงดูเฮ้ย
โอ้โห
แล้วหัวโผล่มาหูยทูเคซี่
ยัดมาตัวไกลตัวไกลขอด้วยเรียบร้อยพาโบ
เรียบร้อย เบอร์เพิล
เพิ่ม
มู
มูด
มูด
ดี
อี
อี
สปอร์ต
สปอร์ต
สปอร์ตโอ้โห
2ไก่ติดต่อทีมแรกในฤดูกาลนี้ครับ
โอ้เอาจัดเลยฮะ
เฮ้ย